ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเด็กมหาลัย
เด็กมหาลัย
รายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะไปบุกตะลุยคณะดังมหาวิทยาลัยเจ๋งๆโดยมีหนูเช่นเคยค่ะเตยเต้ยทวีศักดิ์เดชสวยสัตว์ชิคเก้และ
ลูกตาลพิศาเกิดแดงอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิทยาลัยเพาะช่างค่ะหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะ
เฮ้ยทำไมพามาที่นี่อ่ะ
ทำไม
โอ้ยไม่อยู่อ่ะ
ทำไมเป็นไร
เอ้าก็ไม่เคยได้ยินหรอเพาะช่างอ่ะพอพูดถึงเพาะช่างฉันก็นึกถึงเรื่องตีกันเลยอ่ะถ้าแม่รู้แม่ไม่ให้มาแน่ๆ
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เต้ยคิดเต้ยคิดไปเอง
<laughs> โอเคฉันคิดไปเองแต่ว่าก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะตาลก็บอกว่าถ้าเรียนที่แบบว่าเพาะช่างเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับศิลปะใช่ป่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
มันมีความรู้สึกว่าเรียนศิลปะยังไงก็แบบไส้แห้งแบบ ได้เงินน้อย
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เต้ยคิดอะเต้ยเข้าใจผิดหมดเลยอยากรู้ไหมคะ
อ๋อ อยากรู้
ค่ะไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะตาลจะพาทุกๆคนนะคะไปไขข้อข้องใจค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
มา
โอเคโอเค
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ๆวิทยาลัยเพาะช่างค่ะสวัสดีค่ะอยากให้พี่ๆแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสุดยอดเลย
ค่ะพี่ชื่อกาพิชาภาเกตอนันต์นะคะ ชื่อยูกินะคะ ก็มาจากออกแบบผลิตภัณฑ์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อนางสาวทิพวรรณทวีรัตน์นะคะหรือว่าเรียกว่าพี่หนูก็ได้พี่มาจากสาขาประติมากรรมไทย
เนาะ พี่ยูกิกับพี่หนูนั่นเองนี่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าพูดถึงเพาะช่างเนี่ยมันก็มีความน่ากลัวสูงมากเลยคือหนูอ่ะก็จะเข้าใจตลอดว่ามันจะแบบตีๆกันอะไรเงี้ยแล้วสมมติว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราพูดอะไรผิดไปเนี่ยคุณพี่จะ ฟาดกระบาลหนูหรือเปล่า
จริงๆภายนอกอ่ะ
<laughs> รุนแรง
ด้วยความที่แต่งตัวเนาะของวิทยาลัยศิลป์หลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะดูค่อนข้างเถื่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วคือ
ค่อนข้างเถื่อน ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ภายในเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนอ่อนโยน
อ่อนโยนเลย
ส่วนใหญ่ใช่
ความศิลปะเนาะละเอียดอ่อน
จิตใจดี
ใช่
ค่อยโล่งใจกันหน่อยค่อยโล่งใจกันหน่อยตาล
สิ พี่คะแล้ววิทยาลัยเพาะช่างเนี่ยแตกต่างจากวิทยาลัยอื่นๆยังไงอะคะ
วิทยาลัยเพาะช่างเนี่ยก็คือเป็นวิทยาลัยช่างศิลป์แห่งแรกของประเทศไทยเนาะก็คือ
นะ
มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เป็นผู้ก่อตั้ง เพราะฉะนั้นด้วยความที่ประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยมันทำให้ หลักการเรียนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะประณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนมากเป็นพิเศษ
ถือว่าที่นี่ก็แบบว่าครบครันเลยด้านศิลปะนี่เหนื่อยจะแบบว่าหนูว่าเนี่ยที่นี่ก็ต้องแบบว่าได้รับรางวัลอะไรมากมายใช่ไหมคุณพี่
จริงๆแล้วเด็กของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปล่ารางวัลกันพอสมควร
เนาะ
ฉะนั้น จากที่เห็นด้านหลังก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็คืออันนี้พี่เขาก็ได้รับรางวัลไปทัศนศึกษาที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
อื
ก็
ม
แล้วก็ตัวอย่างเป็นงานของเราในแผนกของเราก็คือล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลชนะ การออกแบบรถยนต์ส่วนบุคคลของโตโยต้าค่ะ
อ๋อ
คือเป็นคุณพี่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ว้าวสุดยอด
โอ้ปรบมือค่ะ
ต้องปรบมือ นะคุณพี่ก็ไปทัศนศึกษามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะไปที่ประเทศญี่ปุ่นมา
อ๋อสุดยอดเลย กี่วันครับคุณพี่
3 วัน
2 คืน
ใช่
โอเค
นอกจากเพาะช่างเราจะมีจากเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะแล้วเรายังมีเรื่องวิชาการเข้ามาด้วย
เออ ยังไง
ก็
อืม
ยังไง
อย่างเช่นมันจะมีทุนให้เราไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเหมือนพี่ก็ไปสอบทุนมาก็ได้ไปมาเลมา1
โอ้ยดีจัง
เดือน
อุ
จริงเหรอ
้
ใช่
ยเหมือนแลกเปลี่ยน
ใช่แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนได้ไปใช้ชีวิตจริงๆที่นู่นแล้วก็ไปเรียนสาขาต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการปั้นช้าง10ตระกูลค่ะ
หืม
อ๋อ
ใช่ยัง
ปั้นช้างเหรอ
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักเลย
ยังไงอะคะ
เหมือนกับว่าเราอ้างอิงช้างมาจากในหนังสือต่างๆค่ะ
อืมยังไง อืม
ช้างแต่ละตัวก็จะมีลักษณะแล้วก็สีที่ไม่เหมือนกัน
เหรอ
ใช่
เราสองคน
พูดแล้วเรายังไม่เห็นนะ
เราสองคนจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
ได้ค่ะจะไปดูกันหรือเปล่า
เฮ้ย ไปดูสิ
น่าสนใจมากเลยอยากให้คุณพี่ยูกิคุณพี่หนูเนี่ยพาเราตลอดนิดนึง
ได้
ได้ไหมคะ
ไปค่ะ
ได้
พร้อมแล้วก็รอเลยนะคะคุณพี่ไปกันเลย
ไปเลย ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ห้องอะไรคะ
ห้องสาขาประติมากรรมไทยค่ะเป็นห้องปั้นค่ะ
อืม
เพื่อไม่การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณพี่รู้จริงกันดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะดีไหมคะ
ดีค่ะ
นี่เริ่มที่คุณผู้หญิงคนเลยค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้ง
คุณพี่แป้งเนาะคุณพี่แป้งอยู่ปีอะไรคะ
ปีสามค่ะ
นี่คุณพี่แป้งนี่คุณพี่แป้งกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
อันนี้เรียกว่าภาพจับ
ภาพจับ
ใช่ค่ะเรากำลังปั้นภาพจับอยู่
คืออะไรครับคุณพี่
ภาพจับก็คือภาพที่สู้รบกันค่ะเราก็จะเห็นว่าเขาจับกันใช่ไหมคะลิงจับคนหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เรียกว่า
อ
ค่ะ
ภาพจับ
อ่ะ
ก็คือภาพจับนี้ก็จะเป็น
นี่ไงภาพจับ
อันนี้ก็เป็นภาพจับแล้ว
ใช่
อ๋
อ๋อ
ภาพจับ
อ
คือมีการทัชกันเนาะ
ใช่ประมาณ
ใช่
โอ้ยคุณพี่แป้งนี่สุดยอดด้านความติดเลย
เออ แอบถามนิดนึงคุณพี่เริ่มปั้นตั้งแต่ปีอะไรคะ
ก็เพิ่งเริ่มปั้นมาตั้งแต่เรียนปีหนึ่งที่เนี่ย
อ๋อก็คือเข้าปีหนึ่งที่นี่เลย
ใช่เริ่มฝึกปั้นที่นี่ฝึกปั้นฝึกเขียนจากที่นี่
มีความอาร์ตมากค่ะ
รูปปั้นหนึ่งนี่คือใช้เวลานานแค่ไหนครับก็จะเสร็จ
อันนี้ประมาณ3 อาทิตย์แล้วค่ะ
3 อาทิตย์สุดยอดเลยอย่างนี้อุปกรณ์คือครบครันเลย
ก็ค่ะระดับ <laughs> ไม่ครบมาก
<laughs>
<laughs> เออ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแป้งสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู
งานนี้เต็มแน่นอนเนาะ
พี่ๆคนอื่นกันบ้าง
เรามาหาคุณพี่เครางามกันดีกว่าหนวดงามอย่างนี้สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะนี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อกิ๊กครับ
กิ๊กเหรอคะ
กิ๊กครับ
กิ๊ก
ที่ไม่ใช่แฟนนะ
อ๋อกิ๊กที่ไม่ใช่แฟนแล้วก็ทำแทนไม่ได้อย่างนี้นี่คุณพี่กำลังทำอะไรอยู่
กิ๊กกิ๊กเออเออ เออ
ภาพจับเหมือนกันครับ
ภาพจับ
เป็นงานประติมากรรมนูนต่ำครับ
อืม
อ๋ออย่างนี้ภาพนี้คืออย่างพี่เมื่อกี้นี้คือจับคนอย่างนี้ของคุณพี่จับอะไรเอ่ย
เป็นหนุมานแหกอกยักษ์ออกมาครับ
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
แหกอกยักษ์โอเค
แล้วคุณพี่อยู่ปีไหนล่ะคะ
ปีสองครับ
ปีสอง
อ๋อปีสอง
เนาะ
ก็เริ่มปั้นมาตั้งแต่ปีหนึ่งแบบที่อีกคนหนึ่งเลยปะคะ
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่ study เข้ามาเลย
อืม study เข้ามาเลยเหรอโอเคโอเค
อ๋ออันนี้คือแบบว่าเรียนด้านปั้นโดยตรงเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ด้านปั้นแบบอินเตอร์ด้วย study เข้ามาเลยเออ
<laughs> แล้วอะไรที่ทำให้คุณพี่อยากเข้าที่นี่คะเนี่ยอยากรู้จังเลย
ก็ผมรู้สึกว่างานศิลปะไทยมันน่าที่จะอนุรักษ์ไว้ครับ และถ้าเราคนไทยเองน่าจะทำได้ดีกว่าคนอื่น
อุ้ย
เฮ้ยชอบคำนี้มาก
ดีอ่ะ
คนไทยก็ต้องทำได้ดีที่สุดเพราะเราเป็นเจ้าของ
ใช่
ใช่
เราก็ควรจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดกว่าคนอื่นที่จะมาทำต่างชาติเนาะ
ใช่ครับ
เออ
โอ้
ชอบมากๆเลยอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ปลุกไฟตัวเองเข้ามาที่นี่นะคะถ้าชอบด้านนี้โอ้สุดยอดเลย
ถ้าใครชอบด้านนี้อ่ะแนะนำสนับสนุน
สุดยอดเลยเนาะมีอะไรจะฝากน้องๆที่อยากจะเข้าด้านนี้ไหมครับพี่นิดนึงนิดนึง
ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่อยากเรียนศิลปะจริงๆให้มีความตั้งใจจริงครับแล้วเราก็จะทำได้เอง
โอเคคุณพี่กิ๊กสุดยอดเลย
คุณพี่กิ๊กที่ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟน
แฟนโอเค
แต่ว่าความสามารถนี่ระดับแฟนเลยระดับตัวจริงเลยไม่ใช่แค่กิ๊กแน่นอนสุดยอด
เออ
คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพัดครับ
พัดเนาะ
ครับ
คุณพี่พัดอยู่ปีอะไรคะ
ปีสองเหมือนกันครับ
อ๋อ
ทำงานจับเหมือนกัน
ภาพจำเหมือนกันครับ
อันนี้จับอะไรเอ่ย
อันนี้ลิงกับช้างครับ
อืม
ทำไมคุณพี่ถึงเลือกจับภาพนี้คะหรือว่าครูสั่ง
อันนี้ครูเขาสั่ง
ครูสั่งเราก็ต้องทำตามครูเนาะ
ใช่
สเก็ตภาพก่อนแล้วค่อยทำอย่างนี้เหรอคะ
คือสเก็ตมาก่อนครับแล้วก็เอาภาพสเก็ตมาปั้นเป็นแบบ
สเก็ตเองใช่ไหมคะ
อันนี้อาจารย์เขาสเก็ตให้ครับ
โอ้โห
คุณพี่เห็นภาพนี้แล้วเราต้องทำจริงเนี่ยคุณพี่รู้สึกไง First impression เลย
แวบแรกที่เห็น
ก็ยากเลยครับเครียด
เครียดเลยเครียดเลย
โอ้โหวันเดียวเสร็จ
เลยครับ ไม่เสร็จครับ
อ๋อ
อ่ะถามนิดนึงนี่คุณพี่พัฒน์นี่คุณพี่พัฒน์ทำไมอยากเข้าที่นี่
ค่ะ
ชอบงานศิลปะของไทยอยู่แล้วด้วย
นะ
ตอนแรกก็จะเข้างานสากลครับแต่ว่ามีรุ่นพี่แนะนำบอกว่าถ้าเข้าสาขาปั้นไทยครับสามารถเรียนทั้งสากลก็ได้ปั้นไทยก็ได้
ต่อยอดได้เนาะ
ใช่ครับถ้าใครชอบศิลปะก็สามารถเข้าได้เลยนะครับสามารถมาต่อยอดที่นี่ได้เลยอาจารย์ของที่นี่เขาจะมีแบบคำแนะนำต่างๆให้มากมายเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าพี่พัฒน์เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะขนาดสัมภาษณ์เนี่ยก็ปั้นอยู่ตลอดเวลา
บันไปด้วย
คลึงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มือนี่แบบ
ศิลป์ของจริงขอบคุณมากครับพี่พัฒน์สุดยอดเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ที่นี่สุดยอดมากเลยค่ะตาลบราโวค่ะ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ไหนครับคุณพี่
ห้องปั้นช้างค่ะ
จริงๆห้องนี้เป็นห้องที่แบบสำหรับเราเราไม่เคยมาเนาะเราว่ามันเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเป็นห้องที่ ปั้นช้างที่ไว้ประดับงานพระเมรุมาตรซึ่งก็จะมีศิลปินแห่งชาติแล้วก็มีท่านอาจารย์รุ่นพี่ต่างๆมาช่วยกันปั้น
ศิลปินแห่งชาติมาปั้นเลยเหรอ
ใช่
อยากจะให้คุณพี่เนี่ย ขยายความนิดนึงว่าเป็นยังไงมายังไงนี่
เหมือนที่เราเห็นกันเยอะแยะเนี่ยก็คือช้างจริงๆมันต้องมี10ตัวใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเราปั้นตระกูลละ2ตัว
อื
อ
ก็เหมือนอย่างทาง
ม
ืม
นี้ใช่ปะเราก็จะมีไซส์ต่างกันก็จะมี
มาดูกันนิดนึง
ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ ก็จะมีทั้งหมด20ตัวถ้าเรามองไปทางนั้นนิดนึงเราก็จะเห็นว่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาพจำลองใช่
อ๋ออันเล็กๆนั่นเนาะเนี่ยคุณพี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าช้างแต่ละตัวเนี่ยคือเหมือนแบบว่ามีการผสมพันธุ์กันใช่ไหมคะเนี่ยมันถึงดูแบบบางตัวนี่มีหางปลาด้วยไงเนาะ
อืม
ใช่
ยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมาจากเหมือนกับ เขาเรียกอะไร
ในวรรณคดี
เนาะ เขาเรียกมาจากอุดมคติที่คนสมัยก่อนเขาคิดกันขึ้นมาก็ถ้าเราจะดูตรงนี้ได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นงานที่อาจารย์เป็นคนปาดเกยองเป็นต้นแบบ
อะไรนะครับปาเกยอง
ใช่ค่ะ
ปาดเกยอง
ปาดเกยองปาดเกยอง
เป็นการ drawing อย่างนึง
คืออย่างนี้คือข้างในตัวอันนี้คือเป็นดินน้ำมันเนาะพี่เนาะแล้วข้างในคือจะเป็นโฟม
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าทุกตัวเนี่ยจะทำมาจากโครงโฟมก่อน เราลองดู
ยังไงดี
มันจะมีช่องอยู่นิดนึงตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะเป็นโฟม ใช่เราจะขึ้นสดหมดทุกตัวเลย
แล้วเวลาไป โชว์จริงเนี่ยใช้ตัวนี้เลยหรือเปล่าคะ
ถ้าโชว์จริงเราจะมีการทำอีกกระบวนการหนึ่งเหมือนเราลองไปดูตัวสีขาวตัวนั้นค่ะ
โอเค
นั่นคือตัวสีขาวตัวนั้นคือตัวที่เราทำเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราปั้นได้ ส่วนที่ผ่านแล้วเราก็จะทำการ หล่อเหมือนกับทำการหล่อออกมาให้เป็นรูปแบบนี้รูปแบบจะเป็นสีขาวเพื่อที่เราจะทำการพ่นสีต่อไป
เอาอันนี้คือการใช้พ่นเอา
อันนี้สมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะเต้ยว่าพี่เขาอ่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดแถมยังทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
โอเคเชื่อแล้วตาล
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องขอขอบคุณ
พี่ยูกินะคะแล้วก็ขอบคุณพี่หนูขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ค่ะที่มาอธิบายเกี่ยวกับวิทยาลัยเพาะช่างให้พวกเราฟังในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าพี่ๆเขาไม่ได้เกเรแบบที่เตยๆและแบบที่หลายๆคนเข้าใจค่ะจะพาไปสัมภาษณ์พี่ๆเลยค่ะไปค่ะ
อย่างนี้นะท่านี้เลยเหรอโอเค ไปค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยชื่อมิกครับผมปี 4ฮะไอะไรเอ่ยศิลปะการถ่ายภาพ
ถ่ายภาพอะไรอะคะ
ถ่ายทุกอย่างอะครับภาพนิ่งวิดีโอเชิงศิลปะเชิง commercial ถ่ายนูก็มี
ถ่ายนูด้วย
มันเป็นเชิงศิลปะครับเราแบบไม่ได้แบบไปคิดอะไรกับเขาอะไร
คือการถ่ายภาพออกมาให้เป็นศิลปะเชิงวิจิตรศิลป์
เข้าประเด็นของเราเลยดีกว่าพี่เขาบอกว่าพี่ๆที่เรียนเพาะช่างเนี่ยส่วนมากเราเป็นพวกแบบว่ายกพวกตีกันเกเรอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่มีครับ
เคยมี
เราเป็นโรงเรียนศิลปะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์มาต่อสู้กันดีกว่า
เพาะช่างเป็นโรงเรียนศิลปะแห่งแรกของประเทศไทยนะครับข้อมูลแน่นครับผม
สุดยอดนี่จริงจังมากอยากให้ close up ที่หน้าเนี่ย
คือมันเป็นคำว่าช่างไม่ได้แบบช่างกลนะครับมันคือช่างงานช่างศิลปะอะไรอย่างงี้
คุณพี่น่ารักตุ้ยนุ้ยขนาดนี้จะไปตีใครได้เนาะพี่
แค่วิ่งก็ล้มแล้วตรงเนี้ย
ไม่จริงอะค่ะแต่หัวร้อนนี่จริง
ยังไง
แดดแรงมาก
เราไม่ได้ตีกันค่ะเพราะช่างคือโรงเรียนสอนศิลปะ
เขามาแรกก็คิดว่ามันเป็นตะยานจังสันจังสี่เขาคากันเขาแท่งกันจังสันจังสี่ครับแต่พ่อไม่เรียนแล้วมันกับมันไม่แมนจังสันครับทุกคนนิสัยดีอะหากันจังสี่ครับ
เข้ามาแล้วรู้สึกไงคุณพี่
รู้สึกอะตื่นเต้นครับคนนั้นมันตื่นเต้นมันก็ จังสี่ครับ
ก็ไม่มีตีที่ไหนนะคะ
ก่อนมาเรียนเคยคิดไหม
เคยคิดว่ามีตีกันแต่ว่ามาก็ไม่มีนะคะ
ตอนแรกก็ได้ยินชื่อก็แบบมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนช่างอะไรเงี้ยแต่ว่ามาจริงก็ไม่มีถือมากสุดก็คัตเตอร์เราดินสอ
ใสๆนะ
ตอนแรกเราเข้ามาที่นี่
ปีหนึ่งเราก็มีความคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่พอเราเข้ามาเจอสังคมที่นี่จริง ๆ แล้วว่ามันไม่ใช่ เพราะเราเลิกเรียนทำกิจกรรมกลับบ้าน เพราะว่าเรียนที่เนี่ยคือเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ไม่มีเวลาไปตีกันเนาะ
ไม่มี
ไม่เป็นนะคือภาพลักษณ์มันอาจจะเป็นนะแต่ว่าถ้าเกิดลองเข้ามาแล้วนี่คืออยู่กันเหมือนเพื่อนนะส่วนใหญ่ก็จะช่วยเหลือกันนะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะอยากเห็นภายใต้แว่นนี่เป็นยังไงครับพี่
ได้ครับได้
โอเค มีถุงใต้ตานิดนึงน่ารักกรุบๆเนาะเขาบอกว่าจบไปแล้วแบบไส้แห้งรายได้ไม่มีอย่างเงี้ยจริงมากพี่
ยังไม่จบก็ไส้แห้งนะ
ไม่หรอกครับก็อยู่แล้วแต่คนครับ
มันบ่ใส่แหงหรอกครับผมมาบ่ใส่แหงหรอกคนเฮาแต่มีฝีมือครับไม่อยู่ใส่กับพ่อตายครับผม
มันก็ไม่ไส้แห้งค่ะเพราะว่าแบบมันเป็นศิลปะแบบแนว commercial แบบธุรกิจอะไรเงี้ยออกแบบพวกสื่อโปสเตอร์โลโก้อะไรเงี้ยมันมีงานอยู่แล้วในปัจจุบันนี้
คือบางคนพอใจกับแค่เนี้ยที่เราจะมีรายรับแค่เนี้ยมันก็ส่วนมากก็มี แต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเอางานไปต่อยอดเพิ่มขึ้นมันก็มีครับ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถ้าแบบว่าเราออกไปแบบธรรมดาธรรมดาหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีความพยายามมากพอใช่ไหมครับเราก็จะอยู่ในที่ที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีความพยายามมากพอขยันหาความรู้ตลอดเวลา เราก็จะไปถึงจุดที่มันสามารถทำงานเป็นอาชีพได้
สุดยอดตอบดีมาก
ดูมีความคิด
นี่เขาก็ซิปมาบอกคุณพี่เนี่ยแรปได้ด้วย
ต้องคนนี้คนนี้นิดนึงเอาสั้นๆสั้นๆแล้วกล้องคนสั้นแล้วเนี่ยเริ่ม
ทำยังไงทำยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ไงทำยังไงทำยังไงทำยังไงดีมึงเลิกตบมือสักทีกูจะดีใจ
เรียนยากไหมคะ
ถามว่าเรียนยากไหมถ้าเกิดว่าคนที่ชอบด้านนี้จริงๆอ่ะก็อาจจะว่าไม่ยากนะจะเรียนไปแล้วสนุกกับมันจะดีกว่า
สนุกมากกว่าการบ้านเยอะ
มันกับบ่ยากครับแล้วแต่สาขาครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะที่อยากเข้ามาเรียนที่นี่
ลองเข้ามาสอบดูลองเข้ามาดูก่อนอย่ามองแต่ภายนอกนะที่นี่ดีกว่าที่คุณคิดเยอะฮะ
ที่นี่ไม่ได้สอนแค่การเรียนศิลปะครับแต่ว่าสอนการใช้ชีวิตด้วยครับทำให้เราเติบโตเป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งในสังคมครับ
เกณฑ์การรับสมัครวิทยาลัยเพาะช่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ในระบบรับตรงโควต้า วุฒิการศึกษาตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 6 และระบบปวช ระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.0 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dekd.com นะครับ
และเราก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะกับที่เราไปสัมภาษณ์พี่ๆวิทยาลัยเพาะช่างนะคะกับประเด็นที่ว่าพี่ๆที่เรียนเพาะช่างเนี่ยน่ากลัวคือแบบเป็นพวกรุนแรงที่เราแบบติดภาพกันว่าแบบว่าต้องยกพวกตีกันคือแบบคือเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกนี้แต่ว่าเราไปทำการสำรวจมาเรียบร้อยแล้วสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วว่าไม่จริง พี่ๆที่นี่น่ารักมากคือในเรื่องของการชกตีเนี่ยไม่มีนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นเกี่ยวกับศิลปะนะเขาแบบว่าเป็นเกี่ยวกับแบบ artist อ่ะไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอนที่น่ารักมากเลยค่ะอาจารย์
แต่ก็บอกเต้ยไปแล้วใช่ไหมคะว่าพี่ๆเขาไม่ใช่คนแบบนั้นคือในแต่ละสังคมของเรานะคะจะมีคนอยู่หลายประเภทมากเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอามาเหมารวมเด็ดขาดนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็เข้าสู่ช่วงภารกิจติดเล
ภารกิจติดเร
ท
ท
ขอภารกิจด้วยค่ะ ทางไหนคะ ทางไหนคะทางนี้ค่ะ
โอเคทางนี้
ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือ ให้พิธีกรทั้งสองใบ้คำให้รุ่นพี่ตอบถูกใครทำเวลาได้น้อยที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนแพ้ถูกลงโทษ
เราให้เต้ยเลือกก่อน
โอเคให้ฉันได้ก่อนนะ
ใช่
อำนาจผู้ธรรมประสงค์ช่วยลูกช้างด้วยอันนี้ละกัน
ตันเอาอันเนี้ย ดู
มันพูดได้ปะ ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวตาจะอ่านให้ฟังนะคะคาโบนาร่าไททานิกระยิบระยับงูเขียวหางไหมวานหลังคอม
โอ้ ของตาลยากกว่ามินเนี่ยนสไปเดอร์แมนพญานาคไส้กรอกชีสพระสงฆ์ใครเริ่มก่อน
ให้เต้ยก่อน
เต้ยก่อน โอเคเริ่มเลยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณพี่คะอย่าเพิ่งเอาชีสบังหน้าค่ะคุณพี่คุณพี่คุณพี่ค่ะว้าวคุณพี่ทำไมอ่ะทำไมกลัวขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยคุณพี่คนนี้ก็ได้ค่ะคุณพี่ร่วมเล่นภารกิจกับหนูนิดนึงได้ไหมคะจับเวลาอยู่ด้วยค่ะก็คือหนูจะใบ้คำนะคะคุณพี่ก็ตอบนะคะไม่นานค่ะไม่นานค่ะกำลังที่เข้าลงอยู่ตอนนี้ค่ะคุณพี่ที่เข้าลงอยู่ตอนนี้คืออะไรคะใหญ่อะค่ะคุณพี่ใหญ่ ที่แบบ yes thank you คุณพี่คะโอเคเฮ้ยมองเห็นไม่เห็นโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงคุณพี่นี่ ใบคำใบ้คำใบ้คำแล้วมาด้วยกันเหรอ โอเคนี่คุณพี่อย่างนี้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 ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้แล้วงี้ปล่อยไฟได้อยู่เป็นวันนะคะ yes I thought you can do it คุณพี่ ขอเข้าได้ไหมคะนิดนึงได้ไหมคะหนูจะให้คำคุณพี่ตอบนะคะง่ายๆเลยค่ะคุณพี่ง่ายๆนะคะอยู่ในเซเว่นค่ะจะอยู่ในลูกกิ้งค่ะคุณพี่ยาวๆค่ะกินได้นะคะกินได้แล้วก็สีส้มๆมาคุณพี่ใกล้แล้วค่ะคุณพี่ใกล้แล้วค่ะ ไม่ค่ะเป็นคำสามัญคำสามัญคำใกล้แล้วค่ะ โอ้ย yes ตอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไส้กรอกชีสหนูอยากไปทางนี้อ่ะโทษนะคะโทษนะคะคุณพี่ร่วมทำภารกิจกับหนูนิดนึงได้ไหมครับคือหนูจะใบ้คำใครตอบได้ก็ตอบเลยนะคะคุณพี่ที่อยู่ในวัดอ่ะใกล้แล้วค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะมันมีต้องสร้อยนิดนึงค่ะพระอะไรคะ โอเคถูกต้องค่ะมามีอีกมีครับมีครับ อะไรคะ เป็นตัวการ์ตูน เอ๊ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยถือว่าไม่ยากบอกแล้วจริงๆขอบคุณมากนะคะเฮพร้อมกันเฮ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคิวตาแล้วนะคะ ที่ตาลจะไปทำภารกิจ ขอโทษนะคะ สปาเกตตี้มันจะมีอะไรคะ
มีเส้นครับ หมู
ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนประกอบ สปาเกตตี้มี อะไรที่มีชีถูกต้อง มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่ทำท่าเนี้ย
ไททานิก
อุ้ยถูกต้องหรือเวลามีกากเพชรมันจะเป็นอะไร
ลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บ
วิบวับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเปลี่ยนเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ
โอ้โห
เออ
หัวมาก
งูอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
งูหางกระทิงไม่งูเขียวหางไหม
ถูกต้องถูกต้อง กากเพชรถ้ากากเพชรมันจะเป็นอะไรคะสี่คำ ปึ๊บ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  เออถูกต้องค่ะ อีกคำหนึ่งอะไรที่เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ในน้ำ เออใช่ค่ะ แล้วคนแก่ทำไมคะ เพราะฉะนั้นมันคือ โอ้ยถูกต้องจบค่ะ
ตาล
ค่ะ
และเราก็ไปทำภารกิจกันมา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว มั่นใจแค่ไหนจ๊ะ
99.9%ใช่เหรอคะ
100ค่ะ
เป็นไงคะบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า ตอบได้หมดแต่เวลาเนี่ย
ของเราก็ตอบได้หมด แต่เวลาก็ไม่รู้สินะ
น่าตบมากครับคุณผู้ชม
บทสรุปภารกิจในวันนี้ก็คือ เต้ยใช้เวลาไป 2 นาที 32 วินาที ส่วนตาลใช้เวลาไป 1 นาที 27 วินาที
ตื่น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 
โอ้เขาให้นี่ทำไมเหลือเยอะจังจะทำไปทำหนังสั้นเหรอจ๊ะ ก็ไฮไลท์กันไปเลยบริเวณ T-zone ก็คือลงเป็นเหมือนเป็นรองพื้น
เออเป็นแป้งเลยอ่ะ
โอ๊ยเข้าตา ต้องบอกเลยว่าเนี่ย
ขอข้าง
คือเทียบเท่ากับน้องฉัดเลยนะคะ แล้วก็เป้ามินิดเป้ามินิดน้องเชลลี่ค่ะ น้องเชลลี่คีเชลของทาเล็กชิงกูว่าเนี่ยเป็นลุควัฒนิกาปัดแรงมาก
โทษโทษโทษ
ไม่โกรธหรอกตาล ต้องบอกเลยว่าที่ตาลปัดบริเวณแก้มเนี่ยไม่ได้ผิดนะคะ เพราะปกติคนจะ contour บริเวณตรงนี้ แต่ว่าตาลเริ่มตรงนี้เพราะว่าจะทำให้หน้าเราดู
ไหน
ยาวขึ้น
ขอดูหน่อย
หุยหนูเขินอ่ะ คุณพี่คะ หนูสวยไหมคะคุณพี่ อะไรนะคะ สวยไหมคะ คุณพี่คะหนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะคุณพี่ สวยไหมคะ จับมือค่ะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ สวย สวยนะ คุณพี่คะ หนูสวยไหมคะ ไม่ต้องมองขนาดนั้นน่ะ สวยนะ สวยค่ะ อุ้ยหนูทำไมมันดูเก็บกดดันจังเลยอ่ะ คุณพี่คะ หนูสวยไหมคะ สวย สวยไหมคะ <laughs> เสร็จแล้วครบแล้วแล้วหันได้ยังอ่ะ เครียดอ่ะ ครบแล้วเนี่ยเกินแล้วด้วย ครบแล้วอ่ะ คุณพี่คะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
ทำไม
ค่ะเต้ยนะคะก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวตาลจะขอโทรศัพท์จากทีมงานเพื่อมาถ่ายรูปเต้ยค่ะ
โทรศัพท์ตาเลยปะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค น่ารักจังเลยเป็นเซรามูนกูกู
ยิ้มแบบสวยฉันสวยที่สุด โอเคค่ะ
ตาปกติฉันสวยอยู่แล้ว ฉันต้องทำอะไรมากกว่านี้เหรอ ไหนดูซิ <laughs> Amazing โอ้ย
เดี๋ยว
ฉันนึกออกแล้วเอาเปิดแสงเปิดแสงเร็ว
เปิดแสงก่อน
เธอเป็นคนเก่งมากตาฉันภูมิใจในตัวเธอ เธอแต่งได้ถูกเล็บมาก เธอเป็นคนถูกที่
เธอชอบใช่ไหม
เธอเป็นคนทันมาก
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะวิทยาลัยเพาะช่างนะคะ ที่ให้เราเข้ามาสำรวจ ให้เราเข้ามาไขข้อข้องใจในวันนี้ค่ะ
แต่สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีข้อสงสัยอยากจะถามเราเข้ามาเนี่ยอยากจะมีคำถามสงสัยตรงนู้นตรงนี้หรืออยากให้เราไปที่ไหนอะไรยังไง สามารถ inbox คอนเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Dek Maharai ของเรานะคะ แต่ถ้าจะเอาง่ายๆที่สุดเลยนะตาลสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะอ้าวกดสิกดสิกดสิจ้าอย่างนี้เลย วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ต้องพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะตาลสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ